ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูการเดินเกมนาครนะครับ แล้วก็รวมถึงจังหวะการตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าเราจะ จังหวะนี้เราควรทำอะไรยังไงนะครับนะ ก็อันนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาจบที่เลนนะครับนะ ผมก็จะขึ้นเป็นโซลิเวอร์เลยนะครับ วันนี้เกี่ยวอีดินนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่ไปหนึ่งทีนะ ก็ได้แค่ตอนนะครับ แต่ผมโดนปั๊มต่อกลับมา ก็ค่อนข้างเจ็บนะ โอเคจังหวะนี้ผมก็ได้เปิดเป็นอิชานะว่าผมเห็นนะครับ เข้าเลยครับจังหวะนี้ไวโอมาซ้อนครับ ผมงัดอิชาได้นะ แต่ว่า ผมเดินเฟอร์บอลตีไงผมเลยออกมา โอเค ให้ทีมเขาไล่ไปครับผมก็ดูไป โอเค ตอนนี้เราเรียรี ulti ให้เรานะครับ หายาได้นะ ผมเข้ามา ulti ไม่โดนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหโดนโดนโดนออกก่อนครับ เดี๋ยวโดนเดนโซเกี่ยวนะ เราออกมาก่อนนะ จังหวะนี้คือถ้าเกิดว่าเราแบบมีพลังพอนะครับ ก็คือไม่ควรที่จะกลับนะครับ เราควรที่จะฟาร์มต่อนะ ถึงเลือดเราจะน้อยนะครับนะ โอ้โห บนโดนไอรีโดนเอชาร์ลอตโดนไอรีนะครับ โอเค ผมน่าจะได้กันบนให้ชาร์ลอตนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับที่เราถอยออกมานะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรากันก่อนครับ มันไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตีไม่แตกนะ โอ้โหไอรีตี true damage นะครับ ระวังด้วยนะ เรายิ่งบางๆอยู่นะครับ
An enemy has been defeated.
โอเค กลางก็
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
creep ชนป้อมนะ ชาร์ลอตเลือกที่จะมากลางนะครับ แต่ก็ไม่ทัน creep นะ อันนี้ถือว่าพลาดนะ ถ้าเขาไปไม่ทัน creep บนอีกก็ มีแต่เสียนะครับบอกเลย โอเคเราก็คือเราโฟกัสของเราดีกว่า ไม่มี fight ใหญ่เราก็ป่าเราก็แบบ เราเป็นตัวที่แยกดันดีนะ ผมก็เลย ฟาร์มไปก่อนครับ จังหวะนี้ทีมเขาเปิดมังกรเปิด dark นะ เราควรที่จะตีมังกรครับ จังหวะนี้ผมเข้ามาผมเห็นพอดีผมก็เลยออกมานะครับ เขาพยายามโซนครับนะ ตีค่อนข้างลำบากนะ แล้วผมก็โดน skill หนึ่งอีค่อนข้างแรงนะครับ ขอรีก่อนแล้วกัน โอเคครับ ผมอะไรวิ่งมานะครับ ทีมเหมือนมีประเด็นนะ แต่เราเคลียร์กลางก่อนครับ เสียดาย creep นะ อันนี้แวนการ์ดชนป้อมนะครับ ส่วนบนก็เสียนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดมังกรเลยนะครับนะ แล้วเราเข้าไปเคลียร์แวนการ์ดก็ยังทันนะครับ โอเค คือเราตัวเรามัน คือมันแบบมันกินกันไม่ลงกับอีรินนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ คือมัน ล้วงได้ก็จริงแต่บางทีเราพลาดเราก็อาจจะเสียได้นะครับนะ จังหวะนี้ไอรีโลครับ ผมก็ไม่พลาดนะครับ ไอรีกดแข็งนะ เสียแข็งนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบใจร้อนนะ เราก็ค่อยๆเข้าครับ โอเค เราได้ไอรีมานะ แต่ว่าแวนการ์ดชนป้อมอยู่นะครับ โอเคคลิปเราเคลียร์แวนการ์ดหมดนะ เราพยายามทำให้เงินทีมเราไม่ฉีกนะครับนะ พยายามตามไม่ทันนะครับ โอเคมาดาผมหมดนะครับ
Has been defeated.
โอ้ล่างโดนนะ
Enemy double kill. Shut down.
ชาลอตบาวารีบาวารีก่อนมันเกิดนะครับนะ
ดีมาก
ชาลอตสู้ไอรีไม่ได้หรอครับผมงงนะ โอเคจังหวะนี้ผมก็เลยทิ้งคลิปตัวเล็กมากันล่างนะครับนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
จังหวะนี้ผมกดอันติไปพลาดไปนิดนึงนะครับนะ โอเคไม่เป็นไร ได้ไบโอมาอยู่นะครับ แล้วเรากลับเข้าป่าวงไฟของเรา
ป้อมเลนกลางของเรา
ชาลอตปะทะไอรีครับ แต่วันนี้เอนโซเติมนะ
An ally has
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โรมรีให้ผมนะ เราต้องใจเย็นนะครับต่อให้เราจะเสียป้อมไปเท่าไหร่ก็ตามนะ ตอนนี้ฮายาเปิดไอดีนะครับว่า จะไปบวกทำไมสู้ไม่ได้ครับแล้วก็ผมก็ได้บอกว่ามันจะเกิดฟันในแล้ว ฮายาก็ได้บอกไอรีให้เล่นใจเย็นๆนะครับนะแล้วก็ ต้องรอดุลนะครับคือถ้าพลาดตัวเดียวก็อาจมีสิทธิ์แพ้นะ จังหวะนี้ผมเข้านะ ตัวอิชาโคตรแรงครับนะ ผมตอนนี้ผมค่อนข้างหนักใจนะครับนะว่าจะล้วงได้ไหมนะแต่ก็ต้องผมก็มั่นใจในฝีมือแล้วกันนะตอนนี้นะ ก็เราก็เก็บคีมหาเงินไปนะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับ เกมมันทรงกลางๆอยู่นะครับเราเสียป้อมนะตอนนี้เราตามป้อมอยู่นะครับนะ มีรีค่อนข้างโลนะครับจังหวะนี้โดนผมเกี่ยวนะ โอเคผมเกี่ยวตัวใกล้ก่อน
An enemy has been defeated.
ไปครับ
Onslaught.
โอเคผมได้อีรินมาอีกสวยครับ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ผมได้มาสองเลยนะ เราต้องอาศัยความพิวของนาคอนครับ ทีมเขาตายนะครับมีสองทางเลือกก็คือ
ระวัง Dark Slayer
เปิด dark กับตีป้อมนะแต่ว่ารอบนี้นะครับ ผมมองว่ามัน8 นาทีแล้ว dark มันจะปล่อย vanguard ครับผมก็เลยเลือก dark นะครับมันค่อนข้างที่จะสำคัญนะ โอเคแต่ถ้า ต้องการนี้ก็เอาป้อมได้นะแต่ว่าผมว่าต่อให้เราเอา dark มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ป้อมในอีกไม่นานนะ โอเคเห็นไหมครับทีมมันก็เล่นได้ ถึงเราจะไม่ได้ป้อมทันทีนะครับนะ เราก็เจาะกลางกันเรื่อยๆนะครับในวันนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อีซายจังหวะนี้ไม่ คือผมไม่กล้าเข้าสุดไงโอเค โอเคครับผมพลาดเอง เอ้ยโอเคหายาได้อยู่นะครับ สวยๆเรามีแวนการ์ดสอยป้อมไหมเห็นไหมแวนการ์ดมันเจาะมันจะมาเจาะล่างกับเจาะบนนะครับสวยเลย ก็โอเคครับผมเกิดมานะ อันนี้ผมตายไปหนึ่งแล้วนะครับนะ คือเห็นไหมเมื่อกี้พวกผมได้ป้อมกันไปแบบ ตอนนี้ป้อมผมนำแล้วนะ โอเค ก็ส่งมาครับส่งมาแต่ว่าเราจะไม่ไปแดงนะครับเราไอ้นี่มันดันบนไง โอเค ใจเย็นๆครับ ดีโอ้โห
Ally has been
เปิดเวลาไงแต่ว่าผมเอาเอนโซมาได้นะครับ
defeated an enemy.
สวยครับ เรากลับป้อมก่อนนะเคลียร์ creep อยู่เลนป้อมก่อนค่อยบวกนะ
โจมตี
เราไม่จำเป็นต้องบ้าไฟนะครับ ผมว่าผมจะไปฉับนิดนึงนะแต่ว่าผมนี่ skill 2มันหมดพอดีครับเมื่อกี้ โอเคคลิปจะชนกลางนะครับ
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
ชาลอตดักนะครับ ไม่รู้ดักอะไรนะ
โจมตี
โอเค ผมมีดาบถึกนะ ถ้าผมไม่มีผมน่าจะสู้ลำบากนะครับ <laughs> แต่ก็ถ้าเป็นไอเทมอื่นมันน่าจะไหวนะ เพราะเงินเราตามไงครับ โอเคเราเรียนดี ulti ให้ผมนะครับ อุ้ยไม่ถึงนะ ตามจริงนาคอสมันเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งที่ ulti นะครับ ผมต้องบอกก่อนมันเก่งที่ skill 1และ skill 2นะส่วน ulti มันเอาไว้กันสถานะเฉยๆนะครับ จึงเป็นว่าเราไม่ควร คือไม่ออกรองเท้ามันก็เล่นได้ครับตัวนี้ โอเค ผมจะเล่นเป็น1-2และส่วนมากนะครับ ส่วน ulti เอาไว้แบบปิด เอาไว้แบบออกนะครับนะ เผื่อออกนะ โอเค ยังไงบนก็ได้ครับ ผมไม่ใจร้อน แต่ว่าจังหวะนี้ผมโดนเอนโซเกี่ยวมานะ แต่ว่าผมก็ออกมาครับ ผมมีตัวรีเลื่อนให้นะครับ โอเค หลุดได้ครับ
Been defeated.
โคตรสวยอะ รวมเราดีครับ โอเคแล้วผมก็เลือกที่จะกลับนะครับ เพราะว่าคีปมันหมดไม่มีให้ตีเลย โอเค ผมได้มาดัน อยู่ล่างนะครับนะ จังหวะนี้ เหมือนบูเขาจะเกิดนะ เฮ้ย ได้ครับสวย ฉับได้พอดีครับ skill 1 ลัดได้ครับ คือผมพยายามดูเงินนะ ถ้าเกิดว่าผมจะดวลนะ โอเค เพื่อนเราปล่อยคลื่นดาวนะครับ อันนี้ต้องถ่ายมาแถวๆนี้นะ เพื่อนน่าจะรับขวดนะ เรารอดูครับ ถ้ามีตัวรับขวดเราก็เปิดเลยนะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ไม่รับขวดแต่ว่ามาทรงๆนะครับ ผมก็เลยเปิดอย่างนี้ เขาก็ถอยเลยนะ อันนี้มีตัวรีเลือดให้เรานะครับกับ ulti ผมสามารถ fight ต่อได้อีกเลยนะนี่ โคตรโกงอ่ะ รอเรียครับ
ช่วยดู นาครอ
โอเค ผมจะมาแต่ไม่ทัน
รวมตัว
ก็อยากได้เงินนะ โอเคครับ เราก็มามังกรนะ ถึงเราจะมี buff อันนั้นอยู่นะ แต่ว่ามันจะติด มันจะทำให้ตีช้าลงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามันจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ นี่ผมจะ ปล่อยเรสให้ฮายาเลยนะ ผมจะไม่ห่วงเรสนะครับ แต่ว่ามานาเนี่ย ถ้าเป็นนาคอสผมค่อนข้างที่จะ ผมต้องใช้นะครับนะ แต่ถ้า mage เขาจะเอาก็ ต้องดู mage ก่อนนะถ้า mage แบกได้ก็ให้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นแบกอยู่เราก็ไม่ควรให้นะ เฮ้ยสวยเพื่อน ก็เล่นได้เราก็เดี๋ยวใจร้อนครับ เรารอเติมนะ จังหวะนี้ ไอ้ที่เข้าอย่างนี้โดนผมนะ ผมงัดอย่างนี้สวยครับ จบได้เลยนะครับนี่ โอเคจังหวะนี้ผมเข้าอีดินเลยนะครับ ผมมีดาบสีสวยจบได้ครับ โอเค ส่งง่ายๆนะครับจากนี้ นะเรายืนบัฟสักนิดละกัน สวยครับผม โอเค ไปอันดับหนึ่งครับ โอเคครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย